มือใหม่อยากจดบริษัทต้องรู้สิ่งนี้ นี่คือปัญหาที่นักธุรกิจหลาย ๆ คน อยากเริ่มต้นทำธุรกิจและอาจจะได้รับคำแนะนำแบบผิด ๆ ก่อนที่คุณนะคะจะจดบริษัทหรือจดห้างก็ตาม คุณจะต้องมีความรู้เพื่อที่ตัวเองจะไม่ถูกหลอกในอนาคตนะคะณวันนี้ค่ะการที่เราจะเริ่มจดทะเบียนนิติบุคคล สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือรายได้ที่คุณรับมาณวันนี้มันเป็นรายได้ที่มันถึงเกณฑ์เรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วยังเพราะหลายๆคนจะได้รับคำแนะนำว่าให้จดบริษัทพร้อมกับจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไปพร้อมกันเลย แต่ ในแง่ของความเป็นจริง กิจการของคุณเพิ่งเริ่มต้น คุณยังมีรายได้ต่อปีไม่ถึง1.8 ล้าน แต่ หลายๆ ครั้งที่นักธุรกิจได้รับคำแนะนำให้จดบริษัทพร้อมกับจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไปในคราวเดียวกัน สิ่งที่จะเป็นปัญหาตามมาก็คือว่าเมื่อคุณจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มในกิจการของคุณแล้ว คุณจะมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องยื่นแบบแสดงรายการภพ30 หรือภาษีมูลค่าเพิ่มทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน เมื่อไหร่ก็ตามที่รายได้ของกิจการยังไม่ถึง1.8 ล้านเมื่อคุณจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มมันมีภาระของกิจการเกิดขึ้นไหนคุณต้องจ้างคนทำบัญชีไหนคุณต้องยื่นแบบภพ30 ให้กับทางกรมสรรพากรทุกเดือน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะที่รายได้ของกิจการของคุณมันยังไม่เกิน1.8 ล้านอะค่ะคุณแค่จดทะเบียนนิติบุคคลเฉยๆก่อนได้ เมื่อรายได้เกินเกณฑ์เมื่อนั้นคุณค่อยเข้าไปสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม มันจะช่วยคุณนะคะให้เซฟมากกว่าด้วยนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่นักธุรกิจจำเป็นต้องรู้ก่อนที่จะถูกหลอกทางภาษีจากความไม่รู้ค่ะ จำไว้นะคะ อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้าคุณยังไม่ได้เจอกับอาจารย์นวลเพราะอาจจะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะ และถ้าอยากได้รับสาระความรู้ดีๆ จากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมามากกว่า 17 ปี คุณสามารถติดตามได้ที่เพจ ประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ สามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ จะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ